ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็มาหมายแม่ธิเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับสำหรับ ปืนยิงปลาหากินนะครับ นี่ครับลักษณะหมายให้ดูนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมี ปลานิลขึ้นมาหรือเปล่านะครับตอนนี้ ลุ้นกันดูนะครับ ปลานิลก็ไซส์โอเคนะครับเนาะ ตัวโลก็มีนะครับ โล2โลก็มีอยู่นะ นี่ครับลักษณะหมาย แม่ธิลำพูนนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเมื่อกี้ก็ได้ไป3ตัวแล้วครับ ไซส์ประมาณ 6-7 ขีดนะครับ ชะโดก็มีอยู่นะครับชะโด แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ไซส์ ใหญ่นี่ไม่เจอนะครับไซส์ใหญ่ กบดานไม่รู้กบดานอยู่ที่ไหนนะครับ เจอแต่ไซส์เล็กชะโดนะครับ แต่ปลานิลนี่อยู่ปะปลายทั่วไปนะครับปลานิล3ตัวนะครับตอนนี้ ปลานิล รอลุ้นกันต่อนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับโดนแล้วครับ น้องครับโดนแล้วครับ <laughs> ตัวนี้น่าจะ โลเกือบ2โลนะครับตัวนี้ ใหญ่มากครับปลานิล ดูไม้ครับลักษณะไม้ ไม้สวยนะครับแม่ธิลำพูนนะครับไม้สวยมาก ตัวที่4ครับโดนแล้ว เพิ่งจะโดนตัวที่4เนาะ น้ำค่อนข้างที่จะใสนะค่อนข้างที่จะพลาดเยอะมากเลยครับวันนี้ จุดหักเหของแสงเรามันหลอกตาเราเยอะเหมือนกัน ทำให้ยิงพลาดหลายตัวเหมือนกัน เพิ่งจะมาได้ตัวที่4นะครับ ตัวนี้น่าจะ โลกว่าๆนะครับเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ครับไซส์ครับ น่าจะไม่ใช่โลกว่าแล้วครับ น่าจะ 2 โลครับตัวนี้ นี่ฝ่ามือผมเนี่ย เล็กเป็นทันทีเลยครับ <laughs> ดูดิ เล็กเป็นทันทีเลยฝ่ามือ น่าจะ 2 โลครับ ดูดิ ดูไซส์ครับ ใหญ่มาก ดูเทียบกับกระสอบดูครับ ใหญ่มากครับตัวนี้ มือเล็กไปเลยครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้ วันนี้ยังไม่จบเกมนะครับ นู่นนะครับ วันนี้น่าจะกลับประมาณ 4 โมงครึ่งครับ ติดตามกันต่อครับ ครับ วันนี้มาแรงครับ อีกตัวแล้วครับ ลากขึ้นมาข้างฝั่งแล้วครับ กำลังจะไปเอาตัวครับ ไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้นครับเนี่ย ข้างในนี่ เอ้ย ดูไซส์ครับ ไม่ถึงโลครับตัวนี้ ดูไกลๆ เหมือนจะโล ได้ประมาณ 6-7 ขีด ตัวนี้ครับ ไซส์นี้ โอเคครับ ติดตามต่อครับ